บ่พอนาทีดอก มันสิบ่แซ่บ มันสิบ่กรอบ
มันสิเหนียวเนาะ
นี่ขั้นตอนเฮาเฮ็ดนี่ เฮาแกะหัวออก บีบตามันออก
<coughs> มันสิง่ายกว่า
มันสิง่าย
ใส่เยอะๆ ทำไม
เออ น้ำส้มให้มันฆ่าเชื้อ เรากินแบบสะอาดแบบอยู่บ้านนอกเรา หลังจากน้ำส้มแล้วเฮาสิมาล้างน้ำโซดาอีก ปลาแดก น้ำปลาแดก
ถ่ายรูปด้วย ถ่าย
แล้วน้ำปลาแดก
กำลังปรุงอยู่
ถ้าไม่น้ำปลาแดกไม่อร่อย คนอีสานชอบกินปลาแดก เชฟเล็บปรุงนะครับ เริ่มสตาร์ทแล้ว ก้อยหอยครับ บักแซ่บไง เชฟเล็บหลุดเพิ่นมีธุระอยู่ เขาจ้ำ
ชิมก่อน
แซ่บพี่น้อง
เอ้ย
มา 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 กินไป
แซ่บหลาย
มื้อนี้ก้อยหอยแล้ว มื้อนี้อ่อมนก นี่มาจ้ะ เอาพริก
มาเด้อ กินข้าวครับ